วันนี้ไม่มีอะไรจะลงคลิปนะจะจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย อ่า ถามก่อนนะว่า มีใครรู้จัก tacklezaza สี่แปดสองหก บ้าง ถ้ารู้จักคนนั้นใช่ไหม แล้วฝันว่าเราได้เล่นเกมกับพี่กับพี่แท็กเว้ย เฮ้ย ตอนแรกเราเราแบบโอ้โหแบบดีใจมาก แล้วเพิ่งค้นพบว่ามันคือฝัน โหก็เศร้าอ่ะ นะ แล้วก็แบบไม่เป็นไร มาเป็นความทรงจำแบบดีๆนะ เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะลืมไปแล้วแหละไม่เป็นไร ก็แค่นี้แหละแค่บอกว่า เมื่อคืนเราฝัน เห็นพี่แท็กเล่นเกมกับเราอ่ะ เออแค่นั้นแหละ พี่แท็กเล่นเกมใช่ไหม พี่แท็กเหมือนเขาไม่เอาเล่ เอาเอาคอมแบบคอมจริงๆอ่ะคอมตั้งโต๊ะมาเล่นมาเล่นบนตักเขาอ่ะเออเหมือนแล็ปท็อปอ่ะ ถึงไม่ใช่แล็ปท็อป เสร็จแล้วก็เล่นก็เล่นในโทรศัพท์ไป อืมก็ดีเลย